นะ
ใครยิงสามหนึ่งแล้ว
คนคุณปิดค่ะ
สามสามหนึ่ง
ช่วยขายหน่อยค่ะ ไหนเอาแฟนคลับช่องคุณเติ้ลมาซื้อกลุ่มปิดดิคะ
แฟนคลับช่องผมอะไรแฟนคลับ ช่องผมไปอยู่ช่องแม่หมดแล้ว
อะไรมันจะมามั่วเงอ
โอ้ขอบคุณครับฝากกลุ่มปิดด้วยนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับผม รับรองว่าสนุกแน่
ถ้ายอดวันที่สิบเจ็ดอ่ะ ไม่ได้เจ็ดพันเอ้ยไม่ได้แปดพันคุณบอลไม่ได้มานะคะ ก็วันที่สิบเจ็ดนะคะ
อ๋อต้อง ต้องต้องให้ได้อ่าแปดพันในวันที่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็
แปดพันคนค่ะ คุณบอลถึงมานะคะ
พี่บอลจะมาแต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นี่ได้ได้ได้เท่าไหร่กี่พันแล้ว
ไปไป เพิ่งจะได้สามพันสองร้อยสิบสามคนค่ะ
สามพันเหลืออีกอีกห้าพันใช่ไหม
ใช่ ช่วยขายดิคะ
อีกห้าพันนะครับผม
สามสอง สามสองสามสองแล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว สามสามพันสองร้อยคนเหรอ
สามพันสองร้อยสามสิบสองคนค่ะ คุณเติ้ลช่วยขายมานะคะ
อ๋อสองร้อย
ให้มีประโยชน์มั้งค่ะชีวิตค่ะ
ได้ได้อะไรช่วยขายได้อะไร
ก็มันก็ช่วยก่อนดิค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าได้อะไรไงค่ะ ถ้าไม่ช่วยอาจจะโดนนะคะ
แม่ต้องถามก่อนช่วยช่วยขายได้อะไร
เดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้เติ้ลอย่าบอกใครนะมึงห้ามบอกลิเกในคณะนะเดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้มึงต่างหาก
อุ้ย โอเค โอเค เออกี่กี่บาทจะได้ทำงานถูก เพิ่มให้สิบบาทยี่สิบบาทแล้วค่ะโอ้โหทำไงอ่ะ
เอาไปอีกห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อยโอ้ย
ใจปั้มเลย
จะค่ะทุกคนช่วยช่วยกันซื้อหน่อยครับทุกคน
เอาไปไปอีกห้าร้อย
ซื้อหน่อยครับ นะครับ
อ่ะถ้าได้ถ้าได้ให้ให้เติ้ลอีกห้าร้อยเอาแฟน
บัตร บัตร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 ราคาเท่าไหร่
อ่าแค่ อ่าร้อยสี่สิบเก้า
โอ้โหถูกมากเลย
ถูกมากจริง
เอาเอางี้ว่าเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราซื้อของไปเราใช้ไปกี่บาทเราแค่เสียเงินร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยเพื่อมาดู
เออ
ศิลปิน
เออ
ที่ท่านชอบถ้าเกิดสมมุติว่าท่านซื้อมาเยอะพี่บอลได้มานี่ร้อยสิบเก้านี่ขายขายถูกกว่าบัตรหน้างานไปดูพี่บอลอีกนะ
เออใช่
เออบัตรหน้างานพี่บอลแล้วบางทีมาดูมาคอนเสิร์ตบ้านบารมีเขาขายเก้าอี้เก้าอี้ตัวหน้าสองร้อยสามร้อยนะ
เอออ่ะ เอออ่ะ
ตัวหลังร้อยหนึ่งนี่คุณเตี่ยแค่สี่สิบบาทให้ดูถึงบ้านจริงไหม
โอ้โห เนี่ยตั้งแต่มึงตั้งแต่มึงอยู่กูมึงเพิ่งมีสาระวันเนี้ย
อ้าว
ตั้งแต่อยู่มาเลยในชีวิตเนี่ย
คุณเสียร้อยสิบเก้าบาทคุณไม่ต้องไปนั่ง
สามสามแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งตากฝนไม่ต้องไปนั่งตากลมไม่ต้องไปนั่งตากแดดคุณนั่งอยู่ที่บ้านคุณอยากกินอะไรคุณสั่งเลยแล้วคุณก็ดู
เออ ใช่ใช่ เออ แล้วเวลานี้เวลามึงเดี๋ยวกันนี้เวลามึงไลฟ์คนเดียวมึงได้พูดขายหรอไหมไม่ได้พูด
ขึ้นจอใหญ่ ใครจะไม่ได้ขายพูดอยู่ประจำบอกว่าฝากฝากเชิญด้วยนะครับลิปเตอร์โนออน
เออ เออ สันดาน
อ้าวขายเรื่องขายเรื่องคุณอะไรผมจะขายของคุณต้องจ้างขนาดแบบว่าคนเขาผมพรีเซนเตอร์เขายังจ้าง
ก็นี่ไงก็พูดพูดเบาๆมึงห้ามบอกลิเกคนอื่นเดี๋ยวเพิ่มให้อีกห้าร้อย
ไม่ใช่เขาจ้างผมมา present มาขายของเขาจ้างเป็นหมื่นเขาจ้างผมมาร้อยเหรออะไรเนี่ย
แหมเราไม่รู้ยอดมันจะทะลุหรือเปล่าเอาไปแค่นี้ก่อน
ได้ อ่าโอเคโอเคโอเคอันนี้แค่เอาเอาเอาแค่นี้ก่อน
ปกติได้ค่าตัว ปกติได้ค่าตัวพันสองเอาไปพันเจ็ด
อ่ะคือแค่แค่นี้ก่อนใช่ไหมถ้าเราไม่รู้ว่าขายได้ไม่ได้แต่ว่าณตอนนี้สามพันคนเอาไปแค่นี้ก่อน
เออ
แล้วถ้าเกิดว่ามันแปดพันปั๊บ
เออ กูให้มึงพันหนึ่งไปไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ยยิ่งขึ้นเลยเฮ้ยยิ่งขึ้นเฮ้ยคุยยาวๆดีไม่ดีอาจจะห้าพันมันฟุกฟุก
เอาเมื่อเมื่อไปพันหนึ่งไปถ้าได้ครบยอดอ่ะ
อ้าวครบยอดแปดพันใช่ไหม
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้อ่ะเออ
ครบยอดแปดพันใช่ไหม
เออยอดแปดพัน
แป๊บหนึ่งนะ
ก่อนวันที่สิบเจ็ดนะ
โอเค เดี๋ยวโอนตังซื้อสักห้าร้อยคนซื้อเอง ซื้อดูเองสักห้าคน ได้ได้พันหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวได้กลับมาอีกห้าร้อย
เออมันก็เสียแค่ห้าร้อยเองถูกปะล่ะ
เออเถอะ เออใช่แล้วเพื่ออะไร เพื่ออะไร แล้วถ้าถ้าเกิดได้ก็ได้คืนห้าร้อยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำไงอะ
ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เติ้ลให้มันมีสาระเฮ้ยมึงต้องช่วยกันขายนะ
เออ เออ ก็ช่วยอยู่เนี่ยไม่ช่วยตรงไหนเนี่ยอ่ะ
อ่ะจริงๆแล้วคนในเดี๋ยวเราคนในไลฟ์เองมีกี่คน
ก็ช่วย มีสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคน
เออเนี่ยมึงถามดิว่าสี่ร้อยกว่าคนน่ะซื้อกันบ้างหรือยัง
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคนตอนนี้ซื้อกันบ้างหรือยังครับใครใครซื้อแล้วพิมพ์ว่าซื้อใครที่ยังไม่ซื้อจะซื้ออยู่จ้ะนี่นี่นี่อันนี้คือ
เออ อ่ะอ่ะซื้อซื้อซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยจ้ะจะซื้อจะซื้อซื้อเลยจ้ะ
ซื้อเลย
จะซื้อเลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็นับยอดด้วยนะคะ คุณเติ้ลให้คุณมีประโยชน์ใน
เอาซื้อนี่
ในคณะบ้าง
ซื้อแล้วแม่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  ซื้อแล้วแม่นี่เขาพิมพ์มาประมาณเจ็ดเจ็ดพันกว่าคนแล้วซื้อแล้วแม่เนี่ย แต่ยอดไม่ถึงนะครับซื้อบอกเจ็ดพันแต่ยอดไม่ถึงนะครับ
ทำไมยอดกู ทำไมเจ็ดเจ็ดพันคนแล้วมายอดไม่ได้อ่ะ
แต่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 ไม่ถึงนะครับยอดไม่ถึงนะครับ
เออเดี๋ยวพออ้อมเขาร้องเพลงไม่ขายกลุ่มปิด
ใครบอกเอางี้แม่อยากฟังเพลงอะไรแม่ให้ตุ้มหนูไหม
ไม่ได้อยากฟังกูจะให้มึงขายกลุ่มปิด
<laughs> เอาให้กำลังใจก่อนนี่แสดงว่าตุ้งตุ้งมาก่อนได้
ก็นี่ไงถ้ายอดได้กูจ่ายมึงไงแต่ถ้าเออ
โอเค เดี๋ยวเราได้ฟังเพลงแอบรักแต่ว่าเป็นเพลงแอบรักอันนี้ spoil เพลงแอบรักแบบว่าเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่ใช่ท่านเคยฟัง
เอาเอาเวอร์ชันเนี้ยอ่ะนี่
เป็นเวอร์ชันใหม่ อ่าเนี่ยอันอันนี้คือ
อ่าซื้อแล้วอนุมัติแล้วค่ะเนี่ยคนฝั่งนี้ซื้อแล้วฝั่งนู้นซื้อกันมั้งยังคะ
โอ้โหฟังสี่พันคนคงไม่ถึงเอามันเท่าไหร่นะ
โอ้ มันเพิ่งจะสองร้อยสามสิบหกไงไข่ตั้งเจ็ดร้อยกว่าคน
สามพัน
สามเจ็ดนะคะ
ขาดอีกตั้งเจ็ดร้อยเอาเอาเอาห้าร้อยก่อนเอาห้าร้อยก่อนเอาสามสามพันห้าร้อยคน
เออห้าร้อยได้ก่อน
เอาสามห้าร้อยคน
สามเจ็ดนะคะ
เนี่ยตอนนี้ผมของช่องผมมีหกร้อย
คุณเติ้ล
ใครที่ยังไม่ซื้อไปซื้อ
หกร้อยคนน่ะเออช่วยมาซื้อหน่อย
ใช่ ใครที่ซื้อแล้วก็ไปซื้อใหม่จะได้ครบสักทีหยุ่มออนไลน์กันเลย
จ้าจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็เอ่อรับรองสนุกเหมือนเดิมเราไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนหยุ่มออนไลน์กันแล้วจ้าโอเค
ใช่ จ้า
อาจจะบอกว่าซื้อเสื้อผ้ามาแล้ว
อ๋อซื้อชุดมาแล้วด้วย
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อชุดมาแล้ว
แม่ โอ้เดี๋ยวนี้เรื่องไลฟ์สดมึงนี่มันอลังการงานสร้างมากเลยนะ
ลง ลงอันนี้ตู้ปลาเอาไว้เลี้ยงปลา เอาให้เรียกป่าโชว์
สามแปดแล้วค่ะ
เออสามสิบแปดสามสิบแปดคน
สองร้อยสามพันสองร้อยสามแปดแล้วค่ะ
สองพันสามพันแปดเอาเอาตอนนี้ให้ให้ครบสักสามร้อยก่อนอ่ะสักสามร้อย
เออ
อ่ะสักสามร้อยก่อน
แอบรักเธอมาตลอด
โอ้โหไม่เอาคีย์ไม่เอาอะไรเลย
<laughs>
ร้องเหมือนบนอะ
ขายขายได้ในเติ้ลเพลงมึงก็อยู่ในนี้นะ มึงเป็นคนร้องนะเพลงเนี้ย
เพลงผมที่ไหนเพลงเขาเขาจดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
อะไรที่ร้องแค่ไม่เท่เท่เท่ไม่เท่อะไรเนี่ยเออ
อะไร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  เพลงผมเพลงผมพี่นั้นที่ไหนเพลงเขาเขาจดลิขสิทธิ์ไปแล้วนี่ขอเขาร้องนะรู้ไหมเนี่ย
เธอมาดังทีสามเก้าแล้วค่ะ
เอ้ยสามเก้าแล้วเป็นไง
ไป อย่าแผ่วค่ะ
ลุ้นกว่าจะได้แต่ละคนแต่ละคน
เออใช่พอจะได้แต่ละคนเออตอนท่อนแรปเป็นของเติ้ลใช่ถูกต้องเขาเรียกแรปไม่เรียก
ใช่ แล้วเหลือเหลือเวลากี่วันนะเหลือเวลาอีก วันนี้ไม่เท่าไหร่นะ
อีกแค่สามวันเองสี่สิบแล้วค่ะนี่
คนแต่งเขาไปไหนโอ้พอหลังจากที่เขาแต่งเขาเสียชีวิตไปเลยครับหัวใจวายช็อก
ไม่รู้จะเอายังไง
นะ
แต่มันก็
เอาอย่างไรก็เอา
จะดี บางทีไม่มีขายซี่หนึ่งละค่ะ
นี่เอาแล้วตอนนี้ไทยนำไปสี่หนึ่งแล้วนะครับยิงแล้ว
อีกเก้าคนสี่สามแล้วค่ะ
ไม่ สี่สามแล้วตอนนี้โอ้โหตีตื้นแล้วตอนนี้มาเลเซียตีตื้นมาสี่สามแล้ว
อีกเจ็ดคนค่ะ
อีกเจ็ดคนอีกเจ็ดคนคนห้าสิบครับเลขกลมๆ
สี่สี่แล้วค่ะ
สี่สี่แล้วเอาสี่สี่แล้วอุ้ยลุ้นยังหวยเอา
เออ สี่สี่แล้วค่ะ
สี่สี่ไปแล้วทีนี้ยังไงยังไง
นี่เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไง
เอาดิ
ตอนนี้สี่สี่จะมีใครสี่ห้าไหมสี่ห้ามาไหม
เออสี่ห้าไหมอนุมัติแล้วค่ะร้อยคนเลยแม่ไหมโอ้จะได้ไหมคะคุณจะสี่สิบกว่าขายถึงห้าสิบกว่าคนมันวุ้ยคนบอกมันวุ้ย
สี่ห้า สี่ห้า สี่สี่สิบห้าสี่ห้ายัง
สี่สี่แล้วค่ะ
สี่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 อีกคนนึงเอ้าใครจะเป็นคนที่สี่สี่ห้าเอ้าเอ้า
ช่วยกันหน่อยเร็ว
เอ้าเอ้า
อ่ะเอาดิทางนู้นนะซื้อกันมั้งยังคะช่องคุณเติ้ลนะคะ
อยาก โอ้โหนี่
ยิ่งกว่าลุ้นรางวัลที่หนึ่งอีก
เขาซื้อกันเต็มไปหมด ขอบคุณมากครับทุกคนฝากไปซื้อด้วยนะจ๊ะทุกคนเปิดถึงวันที่ขาย
จะเป็นคิวที่สี่สิบห้าแล้วมา
ก่อนเข้ามาดูไปซื้อกลุ่มปิดก่อนครับผม ไปซื้อไปซื้อกลุ่มปิดครับ
เออเอาดิเอาดิไข่ช่องเองมั้งดิ
กลุ่มกลุ่มปิดตอนนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
สี่ห้าแล้วค่ะ
ไม่ อ้าวสี่ห้าแล้วแหมตอนนี้มาเลเซียนำไปแล้วนะโถน่าเสียดาย
สี่ห้าแล้วค่ะสี่ห้าแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะอนุมัติรออนุมัติจ้าเร็วเร็วเร็ว
อีก อีกห้าคนครบห้าสิบ อีกห้าคนครบห้าสิบอ่ะ
สี่ห้าแล้วค่ะ เอาขอสักห้าสิบอะอ่ะ
อ่ะขอสักห้าสิบ
ห้าสิบคนอ่ะห้าสิบคนอีกห้าคนเองบอกคนช่องเองมาซื้อที่อีกห้าคนน่ะ
เดี๋ยวเราขอขออีกห้าสิบครับขออีกห้าสิบขออีกห้าสิบนาทีเดี๋ยวลง
เออ ไม่เอากูจะลงขออีกห้าคนค่ะอีกห้าคนเท่านั้นเดี๋ยวแม่จะลงแล้วค่ะ
ขออีกอีกห้าคน อ๋อถ้าเกิดได้ห้าคนแล้วลงเลยใช่ไหม
ใช่อำค่ะดิ
โอนโอนโทรศัพท์ไหนวะโอนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว
เออรู้ว่าเราไปบอกให้ลิเกในโรงซื้อวะมันก็ได้ทั้งสามสิบกว่าคนนะ
เอา เออ
เออถ้าใครไม่ซื้อกูด่าอ่ะไปเขียนเขียนไปในกลุ่ม
ใช่มันจะไปดูฟรีจะไปดูฟรีได้ไง
เออ เออใช่มึงเขียนมึงส่งมาในกลุ่มนี้บอกว่าลิเกแม่ใหม่สั่งให้ซื้อกลุ่มปิดสี่หกแล้วค่ะ
เออ เออ เอาสี่หกเลย เนี่ยบอกคิดแผนนะคิดแผนได้พอตอนนั้นให้ทำให้ฉันทำวานมือฉันไป
แล้วสี่หกแล้วค่ะ
อีกสี่คนทุกคนอีกสี่คน
เอ๊ะถ้าได้ไม่ครบห้าสิบมึงห้ามลงนะไอ้เติ้ลห้ามห้ามออกนะเพราะว่า
เออโอเค อีกสี่คน
เออ
ถ้าได้ไม่ครบ
หนูติดตามนะ
ถ้าได้ถ้าได้ไม่ครบห้าสิบไม่ต้องลงเหรอ
อ่าใช่
นางแชร์สมังลักษณะ
<laughs> อีกสี่คนอีกสี่คนค่ะ ขออีกสี่คน
รอลูกเขาบอกรอลูกมาก่อนจะซื้อนี่เขาบอกรอลูกมาก่อนลูกกลับวันที่เขาบอก
นี่ ทำไงอะเติ้ลเขาบอกว่าทำไงอะเติ้ล
ทำก็ทักไปที่เพจเลยครับนาวาติดลมนะครับผมมันจะมีกลุ่มปิดอ่าวันที่สิบเก้า
อ่ะ ไม่ใช่เขาถามว่าถ้ามึงไม่ได้ลงอะทำไง
อะไรรอแบตหมดแบตหมดเมื่อไหร่กับเมื่อนั้น
อีกสี่คนเองอีกสี่คนเอง
แม่นี่เขาบอกว่ารอลูกมาก่อนเขาจะซื้อ
อ่า
ลูกกลับมาวันที่ยี่สิบโอเคครับ ซื้อได้เลย
นะเฮ้ย อะไรเติ้ลมึงก็อะไรก็แก่งแยะ
เขา เขาบอกว่า
ซื้อแล้วค่ะแม่รออนุมัติหมูแม่ม
เอ๊ะนี่บอกรอรออนุมัติ
ซื้อแล้วรอในกลุ่มค่ะ
นี่เขาบอกอะไรรอรออนุโมทนาสาธุด้วย
เดี๋ยวค่ะ แม่กูอยากจะฆ่ามึงนะ
กี่คนแล้ว
พรุ่งนี้ซื้อซื้อซื้อวันนี้ได้ไหมคะไม่ต้องรอพรุ่งนี้ซื้อวันนี้ได้ไหมคะอีกแป๊บรอลูกสาวซื้อให้
กี่ กี่คน กี่คนแล้ว ห้า ห้ามลอกนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาซื้อแล้วบอกว่าอุ้ยยังไม่ขึ้นห้ามลอกนะ
สี่เจ็ดเลยค่ะ
เออไม่ไม่ใช่ห้ามลอกนะพอถึงสี่เก้าแล้วเขาซื้อมาแล้วชะงักชะงักไม่ยอมลงห้ามลอกนะ
ลงลงจริง
โอเคโอเค
สี่เก้าแล้วค่ะไอ้สี่เจ็ดแล้วค่ะค่ะอีกสามคนค่ะ
อีกสามคนอีกสามคนไปพี่ก้อยพี่เจ้าโอเนี่ยซื้อแล้วก็ซื้ออีกไป เขาจะได้นอนนอนสักทีเขาง่วงแล้วล่ะ
นี่ซื้อเมื่อกี้เอออยากนอนแย่แล้วซื้อตอนนี้แหละแม่อ่ะซื้อค่ะคุณสิริพรซื้อเมื่อกี้นี้เองขอบคุณค่ะเหลือแค่อีกสามคนเองค่ะ
เขาไม่ไหวแล้ว เขา
ใช้ใช้ความสามารถเลยดิเติ้ล
เขาเขาจะเข้าห้องนิรภัยเขาแล้วเขาจะเข้าตู้เซฟเขาแล้ว
แล้วอีกสามคนเท่านั้นค่ะแล้วลงจริงอีกสามคนลงจริง
วัน วันเขา นี่แม่แม่เขามีตู้เซฟไว้ที่บ้านใช่ไหมแล้วเขาก็ไว้ในห้องวันนั้นเขามางานไปงานไกลแหละคือคุยกันไว้ว่าเราจะ
เออ เออ
ไปค้างไปค้างกันต่อทำไปทำมาลิเกเลิกหุยจะกลับบ้านให้ได้ทำไม
ทำไม
ประตูแง้ม <laughs> กลัวคนเข้า ประตูประตูห้องแง้มแง้มนิดเดียวแหละก็คือหน้าบ้านมันก็ล็อกปกติอะไอ้หน้าบ้านใหญ่ก็ล็อกไอ้หน้าบ้านก็ล็อกประตูหลังบ้านก็ล็อกแต่ว่าประตูห้องมันแง้มนิดเดียวกูจะกลับบ้านไม่ได้ก็
เออ เออ เออสี่แปดแล้วค่ะสี่แปดแล้วค่ะ
เขาจะกลับบ้านให้ได้แล้วไกลด้วยนะเขาจะกลับบ้านเลย
เออ
นี่เป็นไงของจริง
สี่แปดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
กลัว
ประตูมันแง้มเออ
กลัวกลัวกลัวเซฟหายแล้ว
เออ
เซฟคือเขาไม่ใช่เซฟลูกนี้ลูกตัวนี้ ใหญ่กว่าตู้เย็นบ้านผมอีก
กูไม่มีเซฟเซิร์ฟอะไรกูก็พูดส่งไปเติ้ลมันมั่วมันชอบโม้ใครจะไปฟังเติ้ลบ้างจริงๆแล้วมันมันโม้มันขี้โม้มากค่ะ
เออใช่เดี๋ยว ใช่ใช่ เดี๋ยว เขาไม่เขาไม่ใช่เดี๋ยว
สี่เก้าแล้วค่ะสี่เก้าแล้วค่ะ
เอาสี่เก้าแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ สิสมมุติว่าเดี๋ยวค่าลงอ่ะเดี๋ยวแม่ลงตอนห้าสิบเองขายให้ได้อีกสิบคนนะถ้าไม่ได้พรุ่งนี้มึงโดนกูนะ
โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวขายได้ขาย
เออ แล้วทุกคนนะพอพอแม่ลงปุ๊บเข้าไปที่เติ้ลนะคะแล้วก็ไปบอกมันด้วยว่าดูที่ว่ามันจะขายได้ไหมอีกสิบคนนะคะ
รู้เรื่อง อ่า โอเค สิบคน
เออได้ให้ได้ห้าศูนย์แม่ก็จะลงแล้วค่ะ
ใครทำไมไม่เช็คตารางก่อนว่าเขาไลฟ์ตอนไหนผมไลฟ์ตอนไหนวะไม่น่า น่าจะให้แม่หลับไปก่อนแล้วขึ้นไลฟ์ <laughs> ทำไมไม่ เราก็ลืมลืมเช็ค
อีกหนึ่งคนค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ในกลุ่มปิดกี่คนละ
อ่า
สี่สิบเก้าไหม สามพันสองร้อยสิบเก้า
สามพัน สองร้อยสี่สิบเก้าขาดอีกคนค่ะ
อีกคนนึง ขาดอีกหนึ่งคนครับขาดอีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับใครจะเป็นผู้ส่งแม่ใหม่เข้านอนในค่ำคืนนี้
ไอ้เติ้ลมึงซื้อเองก็ได้กูจะได้ลง
ร้อยสี่สิบเก้าบาทอะไรใครผมซื้อ
ห้าสิบ
เรียบร้อย
ฮิวฮิว
บอกว่า
ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนในวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะจดเอาไว้วันนี้สามพันสองร้อยห้าสิบ
อ่า
ตอนที่จะมาขายมีสามพันหนึ่งร้อยสิบสามคน
โอ้ยวันนี้ได้ร้อยกว่าคนเลยนะ
ซื้อแล้วค่ะ
สิริ
แสดงว่าเราขายได้เท่าไหร่
สิริรวมเราได้วันนี้แม่ขายได้ร้อยกว่าคน
เดี๋ยวนะคะอ่าสามพันสองร้อยห้าสิบลบสามพันหนึ่งร้อย สิบสามนี่ขายได้ร้อยสามสิบเจ็ดคนเนี่ยดูสิ
วันนี้เราขายได้ร้อยสามสิบคนเรา
ดีใจมากเลยค่ะ
ครับผมวันเดี๋ยว
ดีใจจริงๆดีใจแบบว่าที่เราทำเพื่อส่วนรวมเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะเราทำให้เข้าไปดูศิลปินเราไม่ได้มานั่งพูดห้าหนึ่งเลยจ้ะ
เดี๋ยว ฮะตกใจเหรอ แต่หัวใจวายจนได้อะ
เราไม่ได้ทำเพื่อมหาตุงให้ตัวเองนะคะมานั่งร้องเพลงไม่ไม่ช่วยในชาวคณะอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำเพื่อส่วนรวมอะค่ะ
ใช่ ใช่ อืมอย่าไปพูดถึงพี่เจมส์จอมอย่างนั้นดิ
<laughs> มึงนี่แหละ
อ๋อ อ๋อแล้วอ๋อใช่แล้ว
ห้าสองแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวรอห้าห้าจบ ไอ้สามคน
เอาอย่าง จะง่วงไม่ง่วงแล้ว ไหนๆก็มาไม่ง่วงดีกว่า
มีแม่
อีกสามคนอีกสามคน
มีแถมด้วยนะ
อีกสามคนอ่ะ
เออ
น้องเติ้ลทรงผมขอบคุณมากนะครับพรุ่งนี้ซื้อจ้าอ๋อเขาบอกพรุ่งนี้ซื้อโอเค
ซื้อวันนี้ได้ไหมมันจะได้เป็นอีกอีกอีกแค่สามคนน่ะอ่ะ
เออเราเราอย่าเราอย่าคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคนอื่นก็ซื้ออย่าคิดอย่างนั้นนะครับ
เออ อย่าคิดอย่างนั้นนะคะ
เราไม่ซื้อใครจะซื้อ
ถ้าคิดอย่างนั้นเราคนน้อยเออ
ใช่
แม่โป้ให้โป้ให้อีกสองคนค่ะโป้ให้อีกสามคน
ครับ
อ่ะ
ทดเวลาเรียกเรียกเรียกทดเวลา
ห้าสามแล้วค่ะไปเลยสองคนอีกสองคน
โอ้ยอีกสองคนเองทุกคน อีกสองคนเอง
ห้าสามลงจริงจริงหิวน้ำหิวข้าวแล้ว
ไม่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 ต้องรีบครับอีกสองคนเพราะว่าเดี๋ยวพอห้าห้าเขาบอกอ่ะอีกหกสิบแล้วนอน
มึงนี่นะนิสัยนิสัย อีกสองคน
อีกอีกสองคน
อีกสองคนคนนี้บอกหนูซื้อ